สวัสดีครับ วันนี้พบเจอกันนะครับ วันนี้คือดูเครื่องราง วัดดอยคีรีนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นหนึ่งวัดดอยคีรีอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ เป็นของครูบากรนะครับ นี่มาดูกันเลย ฝากติดตามร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ก็ร้าน กรเมืองตาก1กรเมืองตาก2นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้หรือว่าแอดไลน์พูดคุยกันได้นะครับ 0625925681 นะครับ Facebook จะเป็นภพธรบุญวงศ์แล้วก็กรเมืองตากนะครับ ก็เพจร้านกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับฝากติดตามนะครับ นี่มาดูพญาเต่าเรือน ครูบากรวัดดอยคีรีนะครับ เป็นสายทาง วัดบ้านแจ้งนะครับหลวงปู่นายทางนี้นะครับ จะสร้างเมื่อรุ่นแรกจะสร้างเมื่อประมาณปี 53 54 นะครับ เป็นเนื้อหามวลสารนี่โอ้สุดยอดครับ ยุคแรกๆที่พระเครื่องครูบากรจะสร้างมานะครับ นี่นะฮะ สวยเข้มขลังมากๆนะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิของจังหวัดตากที่น่าเก็บอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่นะฮะโอ้สวยคมชัดมากเลยฮะ เข้มขลังมากๆ อีกหน่อยจะหายากนะครับ ทุกวันนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ เนี่ย พุทธคุณเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ได้มากล่องเดิมเลยนะครับนี่ฮะ นะฮะ พญาเต่าเรือน แล้วก็มีลายเซ็นครูบากรนะครับ รุ่นหนึ่งวัดดอยคีรีตำบลหัวเดียดอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ นะฮะยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากยินดีรับใช้นะครับ หรือว่าทักทายพูดคุยกันได้นะครับ แบบนี้ หนักปึ๊กเลยครับ นี่นะฮะคมชัดมาก ฝากติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท่านจะพบ ดู เครื่องรางพระเครื่องจังหวัดตากนะครับ สายจังหวัดตากนะครับ อย่างนี้เรียกว่าดูง่ายๆ แค่พลิกฝ่ามือนะครับ สวย นี่มีผู้ใหญ่ใจดีจองไว้แล้วนะครับ ก็มาไลฟ์ลงให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ดูกันนะครับ เนี่ยฮะ สวยงามมาก หลายๆคลิปที่ลงไปนะครับ ลองไปเข้าไปศึกษาครับ คลิปสั้นๆ ไม่ได้คุยเก่งครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ดูของ ดูง่ายๆ เพื่อศึกษาง่ายๆพื้นฐานครับ ของจังหวัดตาก ฝากติดตามด้วยนะครับ พระเครื่องเมืองตากในที่นี้ครับ ร้านกรเมืองตาก 1 กรเมืองตาก 2 พระเครื่องเมืองตากนะครับ Facebook ก็กรเมืองตาก ภพธรบุญวงศ์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็กด Subscribe ให้ด้วย หรือว่าแอดไลน์หรือว่าโทรมาพูดคุยได้นะครับ 0625925681 นะครับ ผมกรเมืองตากยินดีรับใช้นะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ